มาดูเรื่องของเกษตรจังหวัดยะลากันบ้างนะครับที่ได้มีการเดินหน้ายกระดับเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตกล้วยหินคุณภาพครับโดยเขาได้มีการจัดนะครับในงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีการจัดการโรคนะครับโรคเหี่ยวในกล้วยหินให้ความรู้แก่ผู้ปลูกครับ นายอำพล พงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้เปิดกิจกรรมเพื่อสร้างการรับรู้เทคโนโลยีและแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตกล้วยหินการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตกล้วยหินให้มีผลผลิตมากขึ้นและก็มีคุณภาพได้มาตรฐานพร้อมทั้งเป็นการเร่งนะครับในการฟื้นฟูในการปลูกกล้วยหินที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคเหี่ยวกล้วยนะครับ ให้มีผลผลิตที่มีปริมาณและก็คุณภาพเพิ่มมากขึ้นครับต้องบอกนะครับว่ากล้วยหินนะครับถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดยะลาสามารถที่จะนำไปแปรรูปเป็นสินค้าต่างๆได้มากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยฉาบครับซึ่งก็ถือว่าเป็นของฝากที่ขึ้นชื่อของจังหวัดยะลานำมาเป็นอาหารนกนะซึ่งถือว่าเป็นที่นิยมกันในกลุ่มผู้ที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกครับและหัวปลีครับคุณวรวรรณครับเขานิยมนำมารับประทานกับน้ำพริกใบตองนะครับก็สามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้นอกจากนี้ครับก็นำส่วนต่างๆนะครับของกล้วยหินเนี่ยมาวิจัยทางโภชนาการนะครับรวมไปถึงสรรพคุณเพื่อที่จะต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเรียกได้ว่าทุกส่วนของกล้วยหินครับสามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้หมดเลยครับ
ค่ะ โดยการจัดงานนะคะก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรในพื้นที่ค่ะพร้อมเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตกล้วยหินให้มีผลผลิตเพิ่มมากขึ้นมีคุณภาพได้มาตรฐานสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมนะคะก็สามารถศึกษาความรู้เกี่ยวกับการป้องกันในการกำจัดโรคเหี่ยวในกล้วยหินการจัดการเรื่องของแปลงปลูกกล้วยหินนะคะให้ปลอดโรค6ขั้นตอนด้วยกันหรือจะสามารถมาปรึกษากับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ได้ค่ะเพื่อที่จะนำความรู้นะคะไปปรับใช้แล้วก็ไปจัดการในการดูแลแปลงปลูกกล้วยหินของตนเองค่ะให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นอาจจะเป็นแนวทางในการพัฒนาอาชีพในการปลูกกล้วยหินได้อย่างแท้จริงท่ามกลางสถานการณ์การระบาดของโรคเหี่ยวกล้วยหินค่ะ